สวัสดีค่ะพบกับ แอล ซี ซี ที วี อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูปฏิปฏิกิริยาของมังกรนะคะ ที่เจอเรานะคะ มันทำให้เราเด้งหรือเปล่า เราไปสร้างประตูมังกรก่อนแล้วกัน นี่ก็จะมีของดังนี้นะสองอย่างเลย แค่เนี้ย เออ กูว่าแค่นี้ทำไม โอเค นี่ ต้องตรงไปทางนี้ทางเดียวเลยครับ แล้วก็ทางนี้ก็ต้องตรงไปทางนี้ อุ้ยไม่ใช่ อันนี้มันทุบอะไรไม่ได้เลยอะ เตือนไว้ก่อนนะ เผื่อหาวิธีทางทุบเนี่ย ลำบากแน่เลย บ่อยมากครับ โอ้ นี่ นี่ แล้วขี้เกียจบินเนี่ย ดูไอเซนะคะ เนี่ยอย่างเดิมนะครับ ดิบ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 อะไรเข้า นี่ก็จะเจอแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ลงไป แล้วก็ปีนนะ ให้ไปถึงสุดเลย แบบเก็บของก่อน อ้าว ตรงนี้ก็มี ลืมตัว ก็จะเป็นทางแบบนี้นะคะ ไปดู เดี๋ยวแอร์ไปดูปฏิกิริยาของมัน เสียงปีกกระเพื่อม เป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไรนี่ เป็นเหี้ยอะไร อืม เป็นเหี้ยอะไรนี่ นี่ เชือกอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดักไว้ก่อน อยากเจอมังกร อยากโดนมังกรถีบ จะเสกหมีมาหน่อย มาตรงนี้แหละโดนไฟไหม้เลย แบบ งง งงแล้วคราวนี้ ดูเลยโกรธแล้วว่า ก็แล้วขนาดไหนอ๋อตัวเอง แกล้งมังกรนะคะ นี่สำคัญครับ ทุบ นั่นไง มังกรไม่เหลืออะไรอีกแล้ว นี่ด้วย เฮ้ย ตายซะ ตายไปซะ <laughs> น่าเกลียดครับเสียงนี้ เกลียดมาก ที่แกไม่มีอะไร จะดูปฏิกิริยามันนะ จะมาฆ่าเราไหม นี่ ระเบิดนะ ครับ อันนี้มันระเบิดได้ไหม ไม่ได้ครับ งั้นต้อง เอาลาวาแม่งมา รอมาอันนี้ ดัดจริตมาก อืม เป็นคนเลวสุดๆเลยครับพี่แอร์ แค่อยากดูปฏิกิริยานะคะ เริ่ม โอ้ย จะวางอะไรเนี่ย เนาะ มังกรบอก โอ้ย อีมังกร แกนี่มันจริงๆเลย มันมันจะระเบิด ขัดขวางอีกได้อะ โอ้ย อีห่านี่ เนาะ มันกำลังจะไปได้สวย <laughs> ถึงเวลาอวสานแล้วล่ะ ไปซะ มองแผนไว้หมดแล้ว ดูมันเกลียดเรามากครับ มันหายไปเพราะอีมังกรนี่ ไปตายซะ มาลูก นายจะว่าเราไหมถ้าเราจะฆ่านาย มังกรบอก มึงทำเพื่อ เดี๋ยว นี่ ก่อกวนไปเรื่อย <laughs> ตายซะ เทพครับ แอร์เก่งจัง ปะกลับโลกมนุษย์ ความเก่งของแอร์เป็นเลิศ ใครอยากแชร์ความรู้นี้ก็แชร์ไปเลย ไอเรื่องระเบิดเคี้ยว <laughs> ระเบิด สีออร่าเด่นมากค่ะ ถ้าใครอยากเห็นกับตาตัวเองนะ ก็ทำตามที่พี่แอร์คนฉลาดคนนี้เสนอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน โคตรฉลาดอะบอก อย่าบอกนะว่ามันจะกลับเป็นเหมือนเดิม เออไม่หรอก มังกรมันดับไปหลายครั้งเลย สุดท้ายก็ไม่ได้ อ๋ออนาจใจจริงๆ แล้วเราจะได้ไปต่อไหนดีวะ เอ้ย ฮึ อะไร อือฮึ อะไรของมันวะ คนที่ฆ่ามังกรได้ใช่ไหม เซลล์มังกร นั่นไงแอร์ผู้ยิ่งใหญ่ จะเจอปราสาท อือหือแอร์เก่งเลยค่ะ ตอบหน่อยนะ แป๊บหนึ่ง มีอะไรบ้างเนี่ย มีแค่นี้ใช่ไหม แป๊บหนึ่ง อือหือ ลงมาตรงนี้ เฮ้ย มีอะไรบ้างอะ